นอน <laughs> นอน มันจะอึกเศร้าไป นอน สาวบอกซ้ำนี่กับหัวติ ฝุ่นตัวแตกพอมีตั้งหาก นอน นอน <laughs> เฮ้ยหัวยังสั่นเด้ นอนทำไม <laughs> นอนทำไม <laughs> เอ้า <laughs> อีก้านหยอกละเด้ <laughs> อีก้านหยอกละเด้ เมื่อยไป เมื่อยแล้วเอาล่ะเนาะ <laughs> เมื่อยแล้วเอาล่ะเนาะ <laughs> เมื่อยแล้วเศร้า เศร้าหัว เมื่อยแล้ว
พ่อมาดูน้องหัวเราะ
เมื่อยแล้วเศร้าหัว เจ้าหัวเราะได้แล้ว เมื่อยแล้ว นอน ไม่ได้ลอกหลังบ้าน นอน นอนได้แล้ว เมื่อยไป นอน <laughs> พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ เอา นอนซะเนาะ เนาะ นอนเนาะ นอน เจ้าแล้ว มันเมื่อยแล้ว หัวเราะโดนแล้วเด้ เนาะ พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ
เบ๊ะเบ๊ะ
หัวเราะโดนแล้ว เศร้าแล้ว เนาะ มันเมื่อย ปุ่นปุ่นปุ่นตีเบะปุ่นปุ่นตีเบะ